ไม่ใช่นะ นั่นมันไม่ใช่น้ำนะ เอาหัวมุดลงไปทำไม มันไม่ใช่น้ำนะ มันเป็นป่าหญ้า มันไม่ใช่สระน้ำลูก หนูเอาหัวมุดลงไปทำไม แล้วจะไปทางไหนล่ะทีเนี้ย ไม่กล้าจับอะ กลัวกัดอะ มันไม่มีน้ำลูก ไปตรงไหนดีอะ ตรงนี้ก็เป็นแต่ป่า แล้วมันมืดแล้วอะ เนี่ย ป่าทั้งนั้นเลย น้องหาน้ำแน่เลย จะทำยังไงดีอะ จะจับก็กลัวมันกัด หนู หนู มาเดินดิลูก แถวนี้มันไม่มีน้ำอะ ไม่รู้จะช่วยยังไงอะ เดินไปเรื่อยๆ นะ อย่าให้ตัวอะไรกัดเอานะ